ฝนตกพี่น้องผม ครับ สวัสดีครับ เหมือนเดิมคือเก่า จวดลุย เฮ้ย เข้าป่าเก็บเห็ดเอาตัวรอด กับเห็ดดอกงามๆ มันก็สิแม่นเห็ดหยัง คันบ่แม่นเห็ดกอ ไป ถุงบักใหญ่เลยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวมีเตรียมถุงมาบักใหญ่เลย <laughs> มา ไปลุยกัน ไปลุ้นกัน หมานบ่หมาน เข้าทางพี้แล้วเฮาจั่งอ้อม ตกกะซ่างพี่น้องผม สไตล์บ่าวมีตกกะซ่าง พี่น้องว่าหลักอีหยังนี่ เอาตรงๆ สาธุ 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 พี่น้องว่าหลักอีหยังนี่ นี่ นี่ เอาสาธุ อย่าว่าอย่าหลอกกันเด้อครับเด้อ เอา คือสิได้เข้ามาทางป่าช้าไวแท้วะ ขนคิงลุกอยู่เด้นี่ แต่ชีวิตต้องลุย ชีวิตต้องลุย วิดีโอตัดตอนใดก็ตัดเด้อครับเด้อ เพราะว่าหยัง โอ้ หมาเห่า แสดงว่าฝนตกขนาดนี้ยังมีคนมาแช่งบ่าวมีอยู่เว้ย บ่เห็นจักดอกเลยบาดนี้ บ่เห็นจักดอกเลยพี่น้องผม จั่งใดดีเฮา ต้องออกพี้ ต้องออกพี้ บ่มีจักดอกเลย ดอกเดียวก็บ่เห็นมื้อนี้ เตรียมถุงมาบักหลาย เฮ้ย แปลกแท้ คือบ่ทันแม่นหม่องมันบ่พี่น้อง เห็ดกอแดงบ่นี่ นี่ ดอกหนึ่ง เห็นแล้วดอกหนึ่ง เห็นแล้วดอกหนึ่ง สวย สวย เดี๋ยวเฮาลองเข้าไปสอดทางพุ้นเบิ่ง โอ้ย เขาเจ้ามาเก็บเกลี้ยงคักแท้ อันนี้กินบ่ได้ นี่เบี้ย อันนี้กินได้นี่ บ่าวมีว่าฝนตกสิบ่มีคนมาญาด เอาไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเรื่อยๆ ฝนตกบ่มีคนมาญาดละเด้อ ว่าซั่น คิดในใจ บ่แม่น เขาเจ้าเข้ามาก่อนอีกต่างหาก ว้าว เอาถุงมาบักใหญ่ ฝนตกพี่น้องผม ฝนตก ไปเรื่อยๆ บ่าวมีบอกแล้ว อยู่กับบ่าวมีไปเรื่อยๆ ฝนตกฝนลงเฮาก็มาเนาะครับเนาะ เราอยู่นี่มันอยู่ไสสันเดียน คันบ่แจ้งนี่รับประกันว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ไสแน่นอน อุ้ย ดอกนี่ต้องเอา ต้องเอา เฒ่าก็เอา เตรียมถุงมาใหญ่โพด เอะใจตั้งแต่เห็นหลักสะกอนแล้วเด้ว่าหั่น เอะใจตั้งแต่เห็นหลักสะกอนแล้วว่า เอ๊ะ กูมาถืกทางบ่นี่ บ่าวมีมาทางใดกันแน่วะ ไฟอีหยังทางพุ้น ผิดหม่องพี่น้อง คันไปหาหม่องเห็ดบ่เกิด โอกาสได้ยากเด้ คันไปหาหม่องเห็ดบ่ค่อยเกิด โอกาสได้ยาก เดี๋ยว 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 พามาทางพี้ ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน ปึ๊บ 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 ต้นไอ้นี่อยู่นี่ ปึ๊บ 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 นี่หลักนี่ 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 เฮาต้องย่างมานี่ เอา กอแดงดอกงามๆ กอแดงดอกงามๆ มันถืกฝนมันเหลี่ยมโลดดอกพี่น้อง คันเห็นน่ะเห็นง่าย บ่เห็นแปลว่าเฮาหลงป่าเด้อครับเด้อนี่ เอ๊ะ กูมาไสกันแน่ ปึ๊บ ปึ๊บ มานี่ ก็ต้องมานี่ ก็ต้องมานี่ เทื่อละดอกก็เอาดีเด้เนี่ย จักวิดีโอสิตัดตอนใดเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าฝนเหลือเกิน แล้วก็แม่นผู้ใดชวนบ่าวมีมาก็บ่มี มาเองดีเด้นี่ มาเอง อึดคักพี่น้องบาดนี่ มื้อวานป่าแตก มื้อวานป่าแตกแต่เช้าฮอดค่ำเลย แต่เช้าฮอดค่ำเลยมื้อวานนี่ ป่าแตก ได้แกงหนึ่งก็เจ๊งแล้วนี่ คันแนวนี่ ได้แกงหนึ่งก็เจ๊งแล้ว ไป หาไปเรื่อยๆ โอ้ จั่งใดเนาะบาดนี้ แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ แม่นบ่ แม่นบ่ ของแม่นตัวสองดอกพี่น้องผม จวด ล้างยากซ้ำดิยามนี่ น่าสิแล่นโพโวเพเวอยู่นำเดิ่นนี่บ่แม่นพี่น้อง แสดงว่ามีคนมาไต่ คันลักษณะนี้มีคนมาไต่แล้ว คันลักษณะนี้มีคนมาไต่แล้ว คือเฮาบ่ทันพ้อหม่องมันเองบ่ บ้า ต้นมันป่าใหญ่นี่ เฮาบ่ได้เคลียร์เนาะครับเนาะ เฮาอาศัยเก็บแบบธรรมชาติ เฮาบ่ได้เคลียร์ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องทำใจ พุ้นน่ะ เสียงมอไซค์เข้ามา เสียงมอไซค์เข้ามาพี่น้อง ยังมีคนมาอยู่ว่านั่นเถาะไป ป่าเห็ดเช่นนี้ยังมีคนเข้ามาอยู่ เฮาก็ต้องทำใจละ คันปานนี้ รางวัลบ่มีสำหรับคนแพ้ รางวัลบ่มีสำหรับคนแพ้ มีแต่ให้ผู้สู้พี่น้อง บ่ทันพอแจ้ง บ่ทันพอแจ้ง เห็ดกออยู่ แต่ว่ามันหักแล้ว โอ้ แต่เก่าเข้ามาคือมีโลด ว้าว เออ เห็ดไปไสเบิดหมู่นี่ เตรียมถุงใหญ่มา คือเขาลักรถบ่าวมีบ่ รถบ่าวมีจอดไว้ฝั่งนั้นเด้ ลืมเอากุญแจออก ลืมเอากุญแจออกพี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว ลืมเอากุญแจออกพี่น้องผม ไป ฮอดไสก็ฮอดแล้วมื้อนี้ ฮอดไสก็ฮอด อยากได้เห็ด โอ้ เกลี้ยงตับเลยวะ โอ้ เดี๋ยวนี้หลงป่า จำบ่ได้ว่าอยู่ไสดอก แต่ว่าสิย่างไปเรื่อยๆ แจ้งจั่งหาทิศเอา แจ้งจั่งหาทิศตะวันตกตะวันออกเอาพี่น้อง คิดว่าฝนตกสิบ่มีผู้ใดเข้า เขามาไต่แล้ว คันแนวนี้คือเขาเจ้ามาไต่แล้ว อยู่ไสบางหัน เอา ย่างมาทางพุ้นคือเห็นอยู่ โอ้ เขาสิมาเก็บชั่วโมงละดอกแนวนี้ก็บ่เป็นซาดแล้วเนาะ จากเคยมีคักๆ จากเคยมีคักๆ เกลี้ยงตับแล้วพี่น้อง ไปไสเบิดบาดเห็ด ว้าว มีแนวใด บ่ทันพอแจงซ้ำ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้อง ฝนตกแนวนี้เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่แม่นแล้วล่ะ แล้วก็เขาเจ้าเข้ามาก่อน ขนาดฝนตกบ่าวมีว่า บ่าวมีสิได้ผู้เดียวเด้นี่ เอาสองดอกสุดท้าย เจอกัน EP หน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ my god.